รัฐเคลียร์เก๊ะนับเงินก่อนคลอดคนละครึ่งเฟสสาม ลุ้นวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทนาน สาม เดือน คนละครึ่งเฟสสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการออกแบบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะโครงการคนละครึ่งเฟสสามได้รับการยืนยันจากผู้บริหารกระทรวงการคลังว่าจะมีข้อสรุปที่มีความชัดเจนในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยรูปแบบการใช้จ่ายก็ใกล้เคียงกับคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสอง แต่จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอาทิ การขยายสิทธิ์ให้ร้านค้าในภาคบริการ เช่นร้านนวด ร้านทำผม ร้านตัดผม เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ หลังจากที่ในเฟสหนึ่งและเฟสสอง มีเพียงร้านขายอาหารและร้านขายสินค้าเท่านั้น โดยจะเอาสิ่งบกพร่องมาปรับปรุงให้ดีขึ้น หรืออะไรที่ไม่ครอบคลุมก็จะทำให้ครอบคลุม เช่น รอบนี้เราจะมีข้อมูลการบริการ ก็จะเข้ามาร่วมไปด้วย เพราะคนละครึ่งเฟสแรกมีเพียงข้อมูลการซื้อสินค้าเป็นต้น โดยที่โครงการเราชนะก็จะมีภาคบริการเข้ามาด้วย ก็จะดูผลของภาคบริการโดยในตอนนี้ได้ให้ได้ให้กรุงไทยรวบรวมข้อมูลภาคบริการแล้วว่ามีส่วนใดบ้าง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเพื่อลดช่องว่างในเรื่องการป้องกันราคาและผู้ใช้งานทุจริตในโครงการ แหล่งแหล่งข่าวระบุ สำหรับรายละเอียดโครงการคนละครึ่งเฟสสามที่ชัดเจนอื่นๆ เช่น การลงทะเบียน ระยะเวลา การดำเนินโครงการนั้นจะต้องรอหารือในระดับนโยบาย ส่วนจำนวนผู้เข้าร่วมจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้า ล้านคน หรือจะขยายจำนวนถึง สามสิบ ล้านคนนั้น โครงการเท่ากับโครงการเราชนะหรือไม่ และวงเงินที่ใช้จ่ายจะเท่ากับโครงการที่ผ่านมาคือ สามพันห้าร้อย บาท นั้นต้องดูเรื่องงบประมาณว่าจะมีเพียงพอหรือไม่ ซึ่งคาดว่าจะมาจากเงินกู้ในพระราชกำหนด หนึ่ง ล้านล้านบาท ส่วนวงเงินที่จะให้เบื้องต้นคาดว่าจะไม่ได้ให้ ห้าร้อย บาท เหมือนเฟสสอง ซึ่งอาจจะน้อยเกินไป แต่หากจะให้รายละ สามพัน ถึงห้า ถึง สามพันห้าร้อย บาทนาน สาม เดือนก็ต้องดูว่ามีเงินเหลือพอหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เงินกู้จากพรบเงินเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทในส่วนวงเงินเยียวยา ห้าจุดห้า แสนล้านใช้ไปเกือบหมดแล้ว จึงเหลือวงเงินในส่วนฟื้นฟูอีกประมาณ สองจุดสี่ แสนล้านบาท ที่จะนำมาใช้ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายนโยบายว่าจะจ่ายเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสม ส่วนพรบเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ขณะนี้ในส่วนของแผนเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เต็มวงเงินแล้ว ห้าจุดห้า แสนล้านบาท ก็อาจจะมีการพิจารณาใช้วงเงินจาก ก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่ สองแสน สองแสนล้านบาท ส่วนก้อนที่ใช้สำหรับสาธารณสุขใช้ไป หนึ่งจุดห้า พันล้านบาท จากกรอบเงิน สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท สาเหตุที่พิจารณาจะออกโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เนื่องมาจากโมเมนตัมในการฟื้นฟูเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่ง เป็นโครงการที่ช่วยเหลือทุกภาคส่วนและผู้ประกอบการรายเล็กจริงๆ ที่มีเกือบ สอง ล้านราย ซึ่ง รวมภาคบริการที่จะเข้าร่วมในโครงการเราชนะ นอกจากประชาชนทั่วไปและผู้ประกอบการรายเล็ก เรายังช่วยกันทุกท่าน ช่วยกันออกคนละครึ่งหนึ่ง แล้วรัฐก็จะออกอีกครึ่งหนึ่ง เป็นการขอความร่วมมือจากรัฐบาล
ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ